ในอุเทศว่าทำลายสังโยชน์ทั้งหลายแล้ว สังโยชน์มี10ประการคือ กามราคะสังโยชน์ ปฏิฆะสังโยชน์ ละถึง อวิชชาสังโยชน์ คำว่าทำลายสังโยชน์ทั้งหลายแล้ว ได้แก่ ทำลาย ทำลายทั่ว ทำลายพร้อม ละขาด บรรเทา ทำให้สิ้นสุด ให้ถึงความไม่มี ซึ่งสังโยชน์ทั้งหลาย เพราะฉะนั้นจึงชื่อว่า ทำลายสังโยชน์ทั้งหลายแล้ว คำว่าไม่สะดุ้งในเวลาสิ้นชีวิต ความว่า พระปัจเจกสัมพุทธเจ้านั้น เป็นผู้ไม่หวาดหวั่น ไม่ครั่นคร้าม ไม่สะทกสะท้าน ไม่ตกใจ ไม่สยดสยอง ไม่พรั่นพรึง ไม่ขลาด ไม่หวาดเสียว ไม่สะดุ้ง ไม่หนีไป ละความกลัวความขลาดเสียแล้ว ปราศจากขนลุกขนพองในเวลาสิ้นสุดชีวิต เพราะฉะนั้นจึงชื่อว่า ไม่สะดุ้งในเวลาสิ้นชีวิต พึงเที่ยวไปผู้เดียวเหมือนนอแรดฉะนั้น